ต่อไปนะคะจะเป็นการปรับปรุงรายการที่ 6 ค่ะ ปิดบัญชีกำไรขาดทุนสุทธิเข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสมค่ะ เราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ เข้าไปที่โปรแกรมค่ะ เลือกที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกที่ปุ่ม Workflow เลือกที่ลงรายวัน Voucher ค่ะ จะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่สมุดรายวันจะเป็น GJ สมุดรายวันทั่วไป ถ้าถูกต้องแล้วให้คลิกโอเคนะคะ คลิกที่ F3 เพื่อเพิ่มค่ะ วันที่นะคะจะเป็นวันที่ 31/01/58 นะคะ วันที่นี้เป็นวันที่ที่ปิดงวดแล้ว สามารถลงรายการได้ประเภทเดียวคือ Type C รายการปิดบัญชีให้คลิกที่โอเคค่ะ ต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือน 01/2558 ถูกต้องแล้วให้คลิกที่โอเคนะคะ ให้เลือกเป็นต้องการลงรายการเองนะคะ ให้มาที่ช่องรายละเอียดนะคะ เราจะใส่รายละเอียดว่าปิดยอดกำไรปิดยอดขาดทุนเข้าบัญชีกำไรสะสม 01/58 นะคะ จากนั้นให้มาที่ชื่อบัญชีนะคะ ช่องแรกจะเป็นกำไรสุทธิค่ะ จำนวนเงินนะคะจะเป็น 1,249,171.65 ค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นช่องที่ 2 ของชื่อบัญชีนะคะ เป็นกำไรสะสมค่ะ จำนวนเงินนะคะ เราจะใช้เป็นปุ่ม F2 เพื่อทำดุลยอดค่ะ ทำการบันทึกเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดที่ F10 เพื่อเป็นการบันทึกค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้กดคลิก Yes ค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะทำการขึ้น voucher ใบใหม่ให้เราทำการบันทึกนะคะ ถ้าเราไม่บันทึกแล้วให้เรากดที่ Escape เพื่อออกค่ะ ยกเลิกการแก้ไขให้คลิกที่ Yes ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ Escape เพื่อออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เราคลิกที่ Cancel ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ